อยากมาพูดด้วยตัวเองนะครับ หลังจากที่นาดาวได้ประกาศไปนะครับ ถึงการเลื่อนแฟนมีตติ้งนะครับของผม ซึ่งน่าจะเป็นครั้งที่ครั้งที่สาม น่าจะครั้งที่สองหรือครั้งที่สามอย่างต่ำแล้วครับ คือก่อนหน้านี้เราตั้งใจกันว่าจะจัดแฟนมีตติ้งในเดือนกุมภาวันที่ สิบสาม กุมภาซึ่งเป็นก่อนก่อนวันวาเลนไทน์วันหนึ่งก็แบบเป็นธีมวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนั้นก็เจอโควิดพอดี เราก็เลยต้องเลื่อนมา ซึ่งแผนถัดไปแผนถัดไปที่เราจะถัดจัดจัดงานขึ้นนะฮะก็คือเดือนมิถุนา เราก็มาเจอโควิดระลอกใหม่พอดีครับ ก็เลยทำให้ยังไม่สามารถจัดงานแฟนมีตติ้งได้ ก็เลยยังต้องเลื่อนออกไปเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ กำหนดใหม่ยังไม่มีนะครับ เรายังแบบว่ารอดูตามสถานการณ์ครับ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นเนี่ย เราก็สามารถจัดการได้เลยครับ จัดงานอะไรจัดการทุกอย่างได้เลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็แบบมีการเตรียมตัว มีการแบบดู location ดูเอ่อพิธีกรดูอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่แบบตกลงกันอะไรเงี้ย แต่ดันแบบว่าเจอเจ้าเวรเจ้ากรรมโควิด สิบเก้า ครับผม สวัสดีครับแพรรี่ ผมไม่ยาวครับ ผมไม่ยาว มันเป็นสไตล์ครับ คนเท่ๆเขาไว้ผมยาวกันครับ เดี๋ยวเอาให้ถึงรากไทรก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปตัด Hello Myanmar fans, meet you so much. Hello every cloud. Hello my cloudies. เปลี่ยนฟิลเตอร์หน่อย เปลี่ยนยังไงกันเนี่ย ทีนี้ เปลี่ยนไม่เป็นแล้วครับ ขอโทษทีนะครับทุกคน <laughs> Hi Interfans, I just told my Thai fan about our fan meeting that uh, yet again due to the COVID nineteen situation in Thailand right now, it becomes more severe than last year. So our fan meeting has been postponed for our safety. Yeah, and we will wait until everything's under control, and and then I will I, I can see all of you like in person.
Can't wait to see you guys. We will get through this together. Keep fighting. <laughs> ครับ ดูแลตัวเองดีๆ เช่นกันนะครับทุกคน Take care ครับ จะได้เห็นประธานเต้นในแฟนมีตติ้งไหม อันนี้ต้องรอติดตามนะครับ รับรองว่าจะมีสิ่งแปลกใหม่ที่ ที่พวกคุณคิดไม่ถึงว่าผมจะทำในในงานแฟนมีตครั้งนี้แน่นอนครับ เพราะว่าด้วยความที่เราเลื่อนมาหลายครั้งนะฮะ จะจัดสักทีเนี่ยก็ต้องมีความ special ครับ อยากฟังพี่สกายพูดใต้จัง <laughs> ทองแดงเลยนะ ทองแดงเลยนะ พี่บ้าว <coughs> Do you know your Chinese name? Tian. Tian in Chinese it is mean like sky, isn't it? <laughs> I'm not sure. สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีครับ อยากเห็นท่านประธานเล่น TikTok อืม ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ด้วยความ ด้วยความโง่ของผมเอง ผมลืม password ทั้ง TikTok หวยอะไรนะ หวยปอ หวยปอ ลืม password ทุกอย่าง สิ้นเลยครับ ทุกอย่าง ลืมหมดเลย กำลังอยู่ในช่วงการกู้รหัสผ่านอยู่นะครับ ได้ดูวันทองไหมครับ ดูครับ ช่วงกักตัวก็คือ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ ดูซีรีส์เกาหลี ดู Netflix แล้วก็วันทองก็ได้ดูครับผม โดนแกงฮะ แกงหม้อใหญ่ <laughs> น้ำหนักขึ้นไหม ใครพิมพ์มาเนี่ย ตบปากตัวเองเลยฮะ แม่ เอ อาร์ กำลังดูไลฟ์อยู่หลายคนด้วยนะฮะ ช่วยให้เกียรติน้ำหนักผมด้วยครับ มีแต่คำว่าลงครับ คำว่าขึ้นสะกดยังไงไม่รู้ครับ ชิเต้เมียนมา fans miss you guys so much. ตอนนี้ผมหิวมากนะครับ แต่ว่าเพื่อมวลกล้ามเนื้อของเรานะครับ เราจะอดทนอดกลั้นนะครับ ตัดภาพไปหลังไลฟ์ก็คือนั่งจกข้าวเหนียวอยู่นะ Selamat sore Selamat sore Myanmar fans ดูผอมแก้มตอบเลย โอ้โห มีมี mark ได้ไหม มี pin comment ได้ไหม <laughs> โอ้ย แก้มหาย โอ้ย ช่วงนี้มีแต่คนพูดเรื่องดีๆฮะ มีแต่คนพูดเรื่องจริง เฮ้ย ผมก็ลำบากใจเหมือนกันครับ ที่ช่วงนี้แก้มหายไป คางก็ดูแหลมขึ้น เฮ้ย สงสัย ต้องหาอาหารอะไรมากินแล้วฮะ เดี๋ยวสักขาดสารอาหารเยอะเกินไป ขอกำลังใจหน่อยครับ งานท่วมหัวแล้ว สู้ๆนะครับทุกคน สำหรับคนที่ยังต้องไปทำงานอยู่นะครับ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะครับ ใส่แมส แล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ ล้างเจลอะไรกันดีๆนะครับ อย่าไปพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ไหนออกกำลังกายรูทีนทำอะไรบ้างครับ พี่แพรครับ รูทีนนะฮะ ช่วงนี้นอนเร็วมากครับ นอนเร็ว แต่ว่าตื่นสาย ตื่นมาปุ๊บ มีอกไก่ปั่นครับ กินอกไก่ปั่นไปครึ่งขวดครับ แล้วก็เริ่มออกกำลังกายครับ เปิดวิดีโอตาม YouTube ครับ แล้วก็ทำตามเขาครับ เบิร์น เล่นหน้าท้อง abs arm chest เล่นทุกอย่างครับ ครับผม แต่กล้ามจะขึ้นหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ครับผม คิดถึงครับ คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ โอเค วันนี้ก่อนจะไปนะครับ ด้วยความที่คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ เราอยากจะมาไลฟ์กับทุกคน แต่ผมได้ข่าวมาว่า เดี๋ยวนี้ ไอ จี มันไลฟ์ได้มากกว่าหนึ่งคนแล้ว งั้นเราจะมาไลฟ์สักสี่คนแล้วกันครับ ภายในครั้งเดียวเนี่ยฮะ ดีไหมฮะ แต่ตอนนี้วิธีการไลฟ์คือทำยังไง ทำยังไงก่อน ทุกคนช่วยบอกผมทีครับว่าเราจะไลฟ์กับทุกคนได้ยังไงครับ กดยังไงอะ <laughs> กดยังไง กดตรงไหนครับทุกคน เฮ้ย ไม่มีใครคุยกับผมเลยครับ <laughs> ไหนอะ กดยังไง หรือผมต้องพิมพ์ไป ทุกคนได้ยินผมหรือเปล่าครับ กดยังไงครับ ไลฟ์กับคนอื่นยังไง นี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย ขออภัยในความโลเทคครับ เฮ้ย นี่ปะ อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะสุ่มมาสักสี่คนนะครับ นี่ แป๊บนึงนะครับทุกคน ตอนนี้หาเจอแล้วครับว่าจะไลฟ์กับทุกคนยังไงนะครับ เดี๋ยวสุ่มแป๊บนึงครับเฮ้ย นี่มันกี่คนแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ฮัลโหล สกา
เอ้ย
ย
สวัสดีครับโอ้ยอยู่ไหนกันครับ
คิดถึง
คิดถึงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอ้ยเมื่อกี้ผมกดไปสี่คนทำไมมาแค่สองอ่ะแต่ต้องกดเพิ่มใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนรอสายแป๊บหนึ่งนะครับ หรือมันได้ทีละแค่สามคนเนี่ยไม่แน่ใจ
ได้สี่นะ
ได้สี่ค่ะ
สี่เหรอครับ สี่คือรวมเราไหมครับ
รวมรวม
ใช่ค่ะ
อ๋อรวมใช่ไหมฮะ ครับ อยู่ไหนกันครับทุกคนอยู่บ้านหรือเปล่าครับ
อยู่บ้าน
บ้าน
หรือไปทำงาน
ครับ
ค่ะ
ไปทำงานเพิ่งกลับ
เอ่อ work from home ไหมครับช่วงนี้หรือว่า
เออพี่ต้องไปจัดหนังสือเตรียมขายหนังสือเปิดเทอมครับ
อ๋อ อะไรเนี่ยพี่โอบอกว่าตูนสแนปอีกแล้วเหรอ เอ้ยทำไมคนเขาไม่เข้ามาครับ โอเคงั้นเราคุยกันสามคนไปก่อนนะครับ แล้วคุณคุณน้องทางด้านขวาครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อ ชื่อปินนี่ค่ะ
<laughs> มินนี่เหรอครับ
ปินปอปาปินนี่
ปินนี่ปินนี่ครับ ยังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ กำลังจะขึ้นปีสี่ค่ะ
อ๋อ ปีสี่แล้วฮะเอ้ยงั้นช่วงนี้ก็ หยุดเรียนใช่ไหมฮะ
หยุดค่ะหยุดใช่
มหาลัยก็ เอ้ยเขาบอกว่าอีกคนหนึ่งจอยไม่ได้ อะไรกันเนี่ยทำไมมันใช้ยากใช้เย็นเหลือเกินอินสตาแกรม
ได้ไหมครับ
อืมอืม อ่ะกดมั่วแล้วกันนะ แล้วเป็นไงครับทุกคนตอนนี้สบายดีใช่ไหมครับ
บายดีค่ะแล้วสกายอะครับ
สบายดีค่ะ
โอเคครับผม จะเรียกว่าสบายดีดีไหมอยู่บ้านสิบสี่วัน
สกายเป็นไงบ้าง
อยู่บ้านสิบสี่วันแบบว่า นั่งยมไปเรื่อยๆนั่งหาอะไรทำเรื่อยๆหาคอร์สออนไลน์เรียนหา หนังสืออ่านก็แบบก็ ดี
Work from home
ดีบางอย่างนะก็แบบได้
อืม
ทำอะไรที่เราแบบ ปกติไม่ค่อยได้ทำ อืมก็แบบมีมีเวลามากขึ้นแต่ก็แบบ ถ้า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 ไม่มีโควิดก็น่าจะดีกว่าน่าจะแบบได้เจอทุกคนได้แบบ
ใช่
ค่ะ
ทำอะไรมากกว่านี้
ไม่มีโควิดได้เจอกันแล้ว
ใช่ฮะตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
เสียดาย ใช
นานมา
่
ก ไปไปมามาจะแบบปีหนึ่งแล้ว
ไม่เจอกันนานมาก
ใช่ครับนานมาก ถ้าจัดแฟนมิตจะมากันไหมครับ
ถึง
จัดแฟนมิตมากันไหมครับ
มาครับ เดี๋ยวโดดเรียนไปเลย
อยากเห็นผมทำอะไรฮะ อยากเห็นผมทำอะไรไหมในแฟนมีตทุกคน
อยากเห็นสกายร้องกับเต้น
นี่พี่
ต้องเต้นแล้ว
ๆอยากเห็นร้องกับเต้น
ใช่
แล้วอยากเห็นทำอะไรอีกไหมฮะหรือว่าอยาก ให้แบบจัดงานในทีมงานอะไร
อยากจัดทีมงานเลยเหรอ ไม่รู้ว่าแค่ได้เจอก็ดีใจแล้ว
ปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ไหม โอเคโอเค
ได้นะ
ใช่ฮะ มีคนบอกว่าอยากเห็นนาดาว dancing
อยากเห็น ใช่ใช่ จะมีแขกรับเชิญไหมอ่ะ
เป็นเท่านั้น อันนี้ต้องรอติดตามครับทุกอย่างเป็นเซอร์ไพรส์ครับ วันและเวลาที่จะได้จัดเมื่อไหร่ก็เซอร์ไพรส์เช่นกันนะไม่สามารถรู้กำหนดการได้เลย แล้วแต่ท่านโควิดฮะ
<laughs>
ครับผม
จะเลื่อนไปประมาณกำหนดไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ที่จะเลื่อนก็คือไม่รู้ว่าเลื่อนไปเมื่อไหร่ถูกไหม
เลื่อนไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นครับ
อืม
ใช่ เออทุกคนขอโทษนะฮะเมื่อกี้มันมีคนขึ้นว่าจะจอยเข้ามาแต่ว่ามันจอยไม่ได้แต่จริงๆมันจอยได้แค่สามคนไม่แน่ใจ
แล้วนี่สกายเลื่อนรับปริญญาด้วยไหมครับ
ยังไม่รู้กำหนดเหมือนกันครับทุกอย่างในชีวิตตอนนี้คือ <laughs> no plan
ไม่ มีกำหนดการใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีกำหนดอะไร ใช่ครับ ครับผมก็
งั้น
ดูแลตัวเองดีๆนะครับทั้งสองคนเลยครับผม
อืม
รอนะฮะรอ
ค่ะ
สกายเหมือนกันนะ
วันที่ได้มาเจอกัน
สกายด้วยนะ
ครับ
อยู่ครับ
คะ
ครับผมได้ครับ
ไว้เจอกัน
เช่นกันครับทุกคนไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Take care ครับ
เทคแคร์ครับ
Take care ค่ะ
ครับ ครับผม ทำไงต่อเนี่ยงงแล้วเนี่ยโอเค
<laughs>